เปิดพื้นที่เสี่ยงวันนี้มาแน่ 33 จังหวัดรับมือฝนตกหนักถึงหนักมาก กรมอุตุนิยมวิทยารายงานแผนที่แสดงพื้นที่เสี่ยงภัยฝนตกหนักถึงหนักมากประจำวันที่ 25 มิถุนายน 2565 ตั้งแต่เวลา 6 นาฬิกา ถึงเวลา 6 นาฬิกา วันที่ 26 มิถุนายน 2565 โดยจังหวัดที่เป็นพื้นที่เสี่ยงภัยสีเหลืองดังนี้ พื้นที่สีเหลือง ตาก สุโขทัย อุตรดิตถ์ พิษณุโลก กำแพงเพชร พิจิตร เพชรบูรณ์ เลย หนองคาย บึงกาฬ อุดรธานี หนองบัวลำภู ขอนแก่น ชัยภูมิ นครราชสีมา บุรีรัมย์ นครราชสีมา ปราจีนบุรี นครนายก อยุธยา สมุทรสงคราม สมุทรปราการ นครปฐม ปทุมธานี นนทบุรี กรุงเทพ สุพรรณบุรี กาญจนบุรี ราชบุรี ระนอง พังงา กระบี่ และภูเก็ต